อยู่ระหว่างการเดินทางนะคะสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพื่อไปร่วมประชุมสุดยอดผู้นำเอเชียยุโรปหรือ ASEM ครั้งที่ 10 ที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีนะคะเป็นการเดินทางไปเพื่อที่จะร่วมประชุมในหัวข้อการเป็นหุ้นส่วนโดยรับผิดชอบเพื่อที่จะสร้างสรรค์การเจริญเติบโตและความมั่นคงให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ค่ะเป็นการเดินทางไปประชุมครั้งแรกสำหรับพลเอกประยุทธ์ที่จะได้พบกับผู้นำของสหภาพยุโรปนะคะ การประชุมเอเชียยุโรปหรือ ASEM มี 20 ประเทศเข้าร่วมในครั้งนี้นะคะและ 30 ประเทศของสหภาพยุโรป รวมกับประเทศอื่นๆที่เป็น 3 ประเทศที่ไม่ได้อยู่ในสหภาพยุโรปก็คือนอร์เวย์รัสเซียสวิตเซอร์แลนด์นะคะรวมถึงจะมีสำนักเลขาธิการของ EU ของ Asean และของสภายุโรปเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ หัวข้อที่จะเป็นการประชุมกันนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีเวทีหารือหลักๆ2เวทีก็คือการหารือเพื่อเพิ่มความร่วมมือด้านการเงินและเศรษฐกิจเชื่อมโยงกันระหว่างยุโรปและเอเชียและเวทีหารือหุ้นส่วนยุโรปเอเชียเพื่อพูดคุยกันในประเด็นสำคัญสำคัญระดับโลก 17 ตุลาคมนะคะเวทีหารือเพิ่มความร่วมมือระหว่างยุโรปและเอเชียและทิศทางอนาคตของ ASEM ค่ะสังเกตดูว่าเห็นได้ชัดว่าเป็นการร่วมมือกันในเชิงเศรษฐกิจและประเด็นหลักๆนะคะเพื่อเพิ่มความร่วมมือระหว่างประเทศในเอเชียและยุโรป ย้อนกลับไปการประชุมเอเชียยุโรปก็เกิดขึ้นทุกๆ2ปีนะคะและสังเกตได้ว่าจะมีผู้เข้ามาร่วมประชุมมากขึ้นเรื่อยๆครั้งที่ 9 เกิดขึ้นที่นครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวค่ะเมื่อปี 2555 ครั้งนั้นมี 51 ประเทศ ครั้งที่ 8 ที่ประเทศเบลเยียมค่ะปี 2553 มี 48 ประเทศครั้งที่ 7 ที่ประเทศจีนปี 2551 มีทั้งหมด 45 ประเทศจัดการประชุมทุก 2 ปีนะคะและก็จะสลับกันไประหว่างเอเชียและยุโรปที่จะสลับกันเป็นเจ้าภาพค่ะ โดยการประชุมนี้เอเชียยุโรป ASEM เกิดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศไทยนะคะเมื่อปี 2539 ครั้งนั้นถ้าคุณผู้ชมยังจำได้นะคะช่วงนั้นนายกรัฐมนตรีบรรหารศิลปอาชาเป็นผู้นำประเทศที่ได้จับมือทักทายกับบรรดาผู้นำทั้งจอร์จ W. บุชผู้ลูกและโทนี่แบลร์นายกรัฐมนตรีอังกฤษที่มาเยือนไทยครั้งนั้นมีเพียง EU นะคะ15 ประเทศ Asean 7 ประเทศจีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ที่ร่วมประชุมค่ะสำหรับครั้งนี้ก่อนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเดินทางไปนะคะก็ได้ระบุถึงหัวข้อที่เตรียมจะหารือในการประชุม ASEM ค่ะ
ก็เรื่องความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วการ เตรียมการของเราในการที่จะพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ก็ในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องความเชื่อมโยง คือเราต้องไม่พูดในนามของ Asean นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องพูดว่าตอนนี้ที่หารือกันไปกับ Asean ก็คือทุกประเทศใน Asean ก็ต้องสร้างความเข้มแข็งของตัวเองในทุกมิตินะครับแล้วก็สร้างความเชื่อมโยงระหว่างกัน โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการค้าการลงทุน แล้วการเศรษฐกิจ สิ่งที่จะต้องคุยกันต่อก็คือเราเป็นประเทศหรือกลุ่มประเทศหลักเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรกรรมผลผลิตทางการเกษตรจะทำกันยังไง อาจจะพูดคุยกันในเรื่องของ การเจรจาข้อตกลงระยะต่อไปซึ่งต้องเป็นคณะกรรมการนะให้เดินหน้ามันมีการตั้งอยู่แล้วแต่ที่ผ่านมาอาจจะมีการพูดคุยกันน้อยไปนิดหนึ่งนะ
พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ASEM จะเริ่มเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาที่มิลานประเทศอิตาลีหรือประมาณ 1 ทุ่มตามเวลาในประเทศไทยค่ะ